หน่อง สมมุติว่าเราถือพายก้อนหนึ่ง ไม่ใช่ขนม แต่เป็นก้อนหินที่ทุกคนยอมรับว่ามีมูลค่า คนที่หนึ่งเอาพายไปแลกข้าวสารกับพ่อค้า แล้วพ่อค้าข้าวสารเอาพายนั้นไปแลกน้ำมันพืช คนขายน้ำมันพืช เอาไปแลกน้ำปลา แล้วน้ำปลากลับไปหาเจ้าของเดิมของข้าวสาร วงจรนี้มันคือพ่อพื้นฐานของเงินในสังคม คือสิ่งที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางของการแลกเปลี่ยน ถ้าพายหมุนได้เร็วทั้งชุมชน สินค้าบริการจะถูกซื้อขายง่าย และมูลค่าจะถูกสร้างขึ้นผ่านการแลกเปลี่ยนซ้ำๆ
ใช่พี่กัน สำคัญที่สุดคือความสามารถของพายในการทำหน้าที่หลักของเงิน สาม ประการ เป็นสื่อกลางของการแลกเปลี่ยน เป็นหน่วยวัดมูลค่า และเป็นที่เก็บมูลค่า ในโลกพาย ถ้าพายทำหน้าที่เหล่านี้ได้ ระบบนิเวศก็เกิด แต่ถ้าคนเก็บพายไว้เฉยๆ ไม่ยอมใช้ หรือไม่เชื่อถือพาย มันก็จะอยู่นิ่ง ไม่มีประโยชน์
อธิบายเชิงการหมุนในซีนอง สมมติคนหนึ่งถึงคนหกหมุนพายกันเป็นวง เราจะเห็นความเร็วของเงินหรือ velocity สูงขึ้น พายก้อนเดียวช่วยให้เกิดมูลค่าหลายครั้งในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ชุมชนมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นโดยรวม แต่ถ้าพายถูกถือไว้เฉยๆ มูลค่าไม่ถูกขับเคลื่อน ความเร็วต่ำ มูลค่าที่คนคาดหวังก็ไม่เกิด
ถูกครับพี่ ความเร็วของเงินมีผลชัดเจน ถ้าคนเอาพายไปจ่ายค่าข้าว ถูกแลกเป็นของอื่น แล้วสิ่งนั้นไปซื้อบริการต่อ วงจรการผลิตและการบริโภคจะถูกกระตุ้น หากพายจะเป็นพายในความหมายนี้ ต้องมีโครงสร้างที่ลดต้นทุนการทำธุรกรรมให้ต่ำ เช่น กระเป๋าเงินใช้ง่าย ค่าธรรมเนียมต่ำ เวลารอไม่ยาว และต้องมีร้านค้ายอมรับจริง ๆ ซึ่งเป็นเรื่องของการยอมรับ acceptance และสภาพคล่อง liquidity
แล้วเรื่องการกำหนดราคาเป็นยังไง สมมุติคนขายข้าวสารบอกว่า หนึ่ง ถังเท่ากับ หนึ่ง พาย แต่คนขายน้ำมันบอก หนึ่ง ขวดน้ำมันเท่ากับ ศูนย์จุดห้า พาย ถ้าคนในชุมชนมีราคาเป็นมาตรฐานเดียวกัน มันจะง่าย แต่ถ้าไม่มี หน่วยวัด unit of account ไม่ชัดเจน จะเกิดความสับสน การที่พายจะเป็นหน่วยวัดที่ใช้กันได้ ต้องมีราคาอ้างอิง เกิดการค้นหาราคา price discovery ผ่านการซื้อขายจริง ซึ่งต้องการตลาดเล็กๆ ให้เกิดการซื้อขายประจำ
อีกประเด็นคือ ฟังก์ชันการแบ่งหน่วยของพาย สมมติพายใหญ่เกินไปและไม่สามารถแบ่งได้ คนจะลำบากในการจ่ายค่าสินค้าจิ๋ว ดังนั้นสกุลเงินที่ดีต้องแบ่งได้ เช่น สามารถทำให้พายเป็นเศษส่วนได้ เพื่อให้ทุกคนซื้อขายได้ง่าย เช่นเดียวกับเงินทั่วไปที่มีหน่วยย่อยเพนนีหรือสตางค์
พูดถึงสภาพคล่อง liquidity ให้ละเอียดหน่อยนอง ถ้าพายมีสภาพคล่องสูง หมายความว่าทุกคนสามารถแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าและบริการได้ทันที โดยไม่ต้องหาคนที่ต้องการสิ่งที่เรามีพอดี นั่นคือการแก้ปัญหา double coincidence of wants ในระบบแลกเปลี่ยนแบบดั้งเดิม ที่ต้องหาคนต้องการสิ่งที่เรามีพอดี พายในฐานะสื่อกลางทำให้การแลกเปลี่ยนราบรื่นขึ้น
ใช่ครับ พายที่มีสภาพคล่องเกิดได้เมื่อมีตลาด ร้านค้า ตลาดชุมชน แอปที่ยอมรับ และเมื่อมีกลไกให้คนสามารถแลกเปลี่ยนพายเป็นสินค้าจริงได้ง่าย เช่น ระบบแลกเปลี่ยนอัตโนมัติ Merchant on Ramps off Ramps กระเป๋าเงินที่เชื่อมกับธนาคาร หรือแม้แต่ Liquidity Pools ในโลกดิจิทัล ที่ช่วยให้คนสามารถสลับพายกับสกุลอื่นได้ทันที
อีกสิ่งที่ต้องพูดถึงคือ ความเชื่อถือ หรือ trust Pi จะมีมูลค่าได้ ก็ต่อเมื่อคนในชุมชนเชื่อว่าคนอื่นๆ จะรับมันต่อ ดังนั้นการสร้างความเชื่อถืออาจมาจากทีมพัฒนา ความโปร่งใสของระบบ การมีหน่วยงานกลางที่คอยรับประกัน หรือ Smart Contract ที่ตรวจสอบได้ หรือการยอมรับจากร้านค้าที่มีชื่อเสียง การยอมรับเชิงสถาบันช่วยเพิ่มความมั่นใจและสภาพคล่องอย่างมาก
และอย่าลืม Tokenomics ของพายด้วยนะครับ จำนวนการจัดสรร การผันผวน การปล่อยใหม่ หรือการเผา ล้วนมีผล ถ้าใครๆกลัวว่าพายจะถูกพิมพ์ออกมามากเกินไป มูลค่าก็จะถูกเจือจาง แต่ถ้าจัดสรรดี มีแรงจูงใจให้ใช้ และหมุนพายให้เกิดประโยชน์ มันจะรักษามูลค่าได้ดีกว่า
ยกตัวอย่างการหมุนแบบจริง ๆ อีกครั้งนะ สมมติคนหนึ่ง เอาพายไปแลกข้าวสาร มูลค่าเพิ่มขึ้น เพราะข้าวได้ถูกขาย คนขายข้าวใช้พายจ่ายให้คนขายน้ำมันพืช คนขายน้ำมันพืชใช้พายจ่ายค่าแรงคนส่ง คนส่งก็ไปซื้อของใช้ด้วยพาย วงจรนี้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจริง ๆ เราเรียกว่า เศรษฐกิจหมุนเวียน ถ้าพายจะเป็นพายที่จริงจัง มันต้องการมีการใช้งานในมิติบริการ สินค้าและชุมชนจริง ๆ ไม่ใช่แค่การถือครองเพื่อเก็งกำไร
สิ่งที่มักเกิดคือการกักตุนหรือ hoarding ถ้าคนคิดว่าในอนาคตพายจะแพงขึ้น เขาอาจเก็บไว้ ไม่ใช้ ส่งผลให้ความเร็วต่ำ วงจรการแลกเปลี่ยนหยุดชะงัก นี่เป็นกับดักสำหรับระบบใหม่ วิธีแก้คือสร้างแรงจูงใจให้ใช้ เช่น ส่วนลดสำหรับการใช้พายในร้านค้าพันธมิตร ระบบสะสมแต้ม หรือการให้รางวัลชุมชนที่หมุนพายบ่อยๆ
การยอมรับของร้านค้าเป็นหัวใจสำคัญ ต้องมีการอบรม ร้านค้าเข้าใจการใช้กระเป๋าเงิน ยอมรับค่าธรรมเนียมต่ำ และมีเครื่องมือการชำระที่ใช้ง่าย ถ้าร้านค้าไม่ยอมรับ พายก็จะเป็นของสวยงามที่เก็บในตู้ แต่ไม่ช่วยอะไร
ในเชิงเทคนิคต้องคิดเรื่องความปลอดภัย security ความเป็นส่วนตัว privacy และการเชื่อมต่อกับโลกจริง เช่นบัตรเดบิตที่แปลงพายเป็นสกุลท้องถิ่น หรือพาร์ทเนอร์ธนาคารที่ทำให้พายจ่ายค่าสาธารณูปโภคได้
สรุปเชิงปฏิบัติสำหรับคนที่อยากทดลองในชุมชน หนึ่ง เริ่มจากพื้นที่เล็กๆ ตลาดนัด ชุมชนบ้าน สอง หาร้านค้าพันธมิตร สาม ออกโปรโมชั่นให้ใช้พาย สี่ ทำกระเป๋าเงินง่ายๆสำหรับคนไม่ชำนาญ ห้า บันทึกวงจรการหมุนเพื่อวัด Velocity และปรับนโยบาย หก สร้างกติกาชุมชนและความโปร่งใสในการอัปเดต Supply
และข้อเตือนใจสุดท้าย อย่าเอาแค่พายเป็นเป้าหมายทางเดียว คนที่รวยจากพาย แต่ชุมชนล่มสลาย ไม่ถือว่าชนะ ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนเกิดจากการสร้างมูลค่าจริงในชุมชน ไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระเป๋า
พายคือเครื่องมือเป็นสื่อกลาง เปรียบเสมือนศิลปะ งดงามเมื่อมีงานศิลป์ หากคุณใช้พายเพื่อแลกสินค้าที่จำเป็น สร้างบริการ และหมุนเวียนในชุมชน มูลค่าจะเกิด แต่ถ้าคุณมองพายเป็นเพียงเครื่องมือเก็งกำไร มันจะจบลงที่ความไม่มั่นคง สุดท้ายนี้ ถ้าพายจะเป็นพายที่จริงจัง มันต้องการคนที่กล้าลงมือ สร้างตลาด ยอมรับความเสี่ยง ทดลอง และพร้อมปรับระบบ ไม่ใช่เพียงการรอว่า พายจะเปลี่ยนชีวิตของฉัน แต่เป็นการตั้งคำถามว่า ฉันจะใช้พายอย่างไร ให้ชีวิตทั้งชุมชนดีขึ้น